สวัสดีค่ะพลอยจากกิมหยงเลิฟเวอร์นะคะ วันนี้พลอยก็มีเวเฟอร์ตัวใหม่นะคะ ที่กิมหยงเพิ่งเอามาจำหน่ายนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ของ วี Food นะคะ เป็นเวเฟอร์สอดไส้ครีมมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ซึ่งมะม่วงน้ำดอกไม้ก็เป็นผลไม้ของไทยเนาะ เขาก็มาดัดแปลงทำขนม ซึ่งก็เรามาลองดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้หนึ่งกล่องจะมีปริมาณอยู่ที่ดูก่อนนะ หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมค่ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะ หนึ่งกล่อง หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม เดี๋ยวเราแกะดูว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ เวเฟอร์รสมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ข้างในก็จะเป็นห่อเล็กๆแบบนี้เนาะ มีทั้งหมดสามห่อด้วยกันค่ะ เป็นห่ออย่างนี้นะ มีสามห่อ ดูซิว่าเนื้อเป็นยังไงนี่ค่ะ แกะออกมาแล้ว นี่ก็คือตัวเวเฟอร์นะคะ สีของเวเฟอร์ก็จะออกเป็นสีเหลืองทองทองอะค่ะ จะได้ได้กลิ่นเปรี้ยวๆนิดๆ น่าจะเป็นกลิ่นของไส้มะม่วงน้ำดอกไม้อะนะ ซองหนึ่งก็จะมีสองสี่หกหกแท่งค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมดูว่าเป็นยังไงอืม หวาน หวานนิดๆค่ะ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวแซมมานิดนึง ก็ไม่เปรี้ยวมากแล้วก็ไม่หวานมากนะคะ ทานเล่นก็ได้หรือว่าทานคู่กับพวกชากาแฟนมเครื่องดื่มที่เราชอบได้หมดนะคะ แต่ว่าไม่ควรจะทานกับเครื่องดื่มที่หวานนะ เพราะว่าเวเฟอร์ตัวนี้ก็หวานอยู่แล้วนะ ซึ่งหนึ่งกล่องจะมีสามซองนะ ซองหนึ่งก็มีหกแท่งนะคะ ถ้าสนใจเวเฟอร์สอดไส้ครีมมะม่วงน้ำดอกไม้ตัวนี้นะคะ ก็สอบถามกันมาได้ที่เพจของกิมหยงเลิฟเวอร์นะคะ หรือว่าแอดไลน์ ไอ ดี แอด กิมหยงเลิฟเวอร์ มี at sign นำหน้าด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงของฝากหาดใหญ่ คิดถึงกิมหยงเลิฟเวอร์นะคะ สวัสดีค่ะ